สวัสดีจ้า เพื่อนๆ FC ที่น่ารักนะคะ วันนี้ลาบปากทุกคน วันนี้ลาบปาก ลาบปากว่าไงจี แฟนไปอบรม ไปสัมมนางาน เลยซื้อปูเนี่ย ปูดำเนี่ยมาฝากหลาน มันตายพี่น้อง ซื้อมาห้าตัวเนาะ มันตาย มันตายสามตัวทุกคน ก็เลยเป็นลาบปากเลย ถ้าไม่ตายไม่ได้กินหรอกจ้ะ เพราะว่าหลานจะขังไว้จนมันตาย มันจะเลี้ยงทุกสัตว์ <laughs> หลานน้อยข้อยน่ะ มันรักสัตว์ทุกตัว <laughs> เราก็จะมาทำเมนูปูผัดพริกไทยเผา จะผัดปูผงกะหรี่คล้ายกันเลยจ้ะ แต่ว่าคุณสาเขาไม่ชอบกลิ่นของผงกะหรี่ทุกคน ก็เลยต้องมาเป็นปูผัดพริกเผา แต่ก็รสชาติปูผัดผงกะหรี่ดีๆ นี่เลยจ้า แค่เราไม่ใส่ผงกะหรี่ เราก็จะปรุงน้ำผัด น้ำซอสเราเนี่ย ใส่ไข่ ใส่พริก ใส่กระเทียม ใส่พริกเผา ตอนนี้เรากำลังอบปูให้มันสุกอยู่ทุกคน ยุ่งกับพ่อยุ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เนื้อแน่นๆ สดๆ จ้า ปูดำเนาะ ซื้อมาให้หลานเล่นใช่ไหม ซื้อมาให้หลานดูหลานเลี้ยง ปูสุกแล้ว ปูสุกแล้วเราก็จะใส่ไข่ทุกคน ไข่เรามีน้อย <laughs> ไข่หมดทุกคน ใส่ไข่สองใบเอง ลาบปากยายอ้อย แต่เราไม่ได้ถ่ายทำตอนที่เราทำปูให้ดูเนาะทุกคน ลืมอีกแล้ว ลืมจ้ะ ลืมถ่ายให้ดูตอนที่เราทำปูนะ เราก็จะใช้ไฟไม่แรงในการอบ มันสู้เจ๊ปูได้ปะเนี่ย เจ๊กบได้ไหมจ๊ะ เจ๊กบ เจ๊กบด่าผัว แต่เราด่าผัวไม่ได้ เดี๋ยวโดนตีนมันทุกคน เราก็จะ ชั่ว ตบท้ายด้วยต้นหอม ฝีมือเราก็ไม่เป็นสองรองใครอยู่นะ โอไหม โอไหมมึง แต่เราไม่กินเค็มเนาะ แต่ผัวถ้าคุณสาก็ต้องเข้มข้นกว่านี้ แต่เราต้องเอารสชาติปากเรากินทุกคน สวยบ่ สวยบ่ สวยบ่จ้า สวยบ่ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ เมนูวันนี้ ปูผัดพริกเผานะคะ ของฝากจากชลบุรีจ้า จานนี้ถ้าซื้อนะ ถ้าซื้อตามภัตตาคาร แต่ถ้าริมทะเลก็น่าจะจานหนึ่งประมาณ 300-400 ทุกคน ปูสามตัว สามตัวก็ต้นทุนด้วย ตัวละ 100 แล้วทุกคน ทุกคน ปูหาย มันจะหายไปไหนวะ มันออกได้ด้วยเหรอ ปูหายไปหนึ่งตัว กะละมังก็เป็นกะละมังลื่นๆ ทำไมเจ้าเก่งจังเลย เดี๋ยวเจ้าจะเป็นเมนูนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ เหลือสองตัวสดๆ เป็นๆ จ้ะ เดี๋ยวเจ้าเป็นเมนูปูผัดผงกะหรี่นะจ๊ะ ยั่วๆ นะจ๊ะทุกคน เอาไว้ให้หลานดู <laughs> เอาไว้ให้หลานเล่น มันกำลังไปนอนศึกษาดูว่าวิธีเลี้ยงปูดำมันจะเลี้ยงยังไง มันเลี้ยงทุกสัตว์ สัตว์ทุกชนิดที่มันเห็น แม้กระทั่งหนอน หนอนมันยังจะเลี้ยงเลยทุกคน เด็กอะไรไม่กลัวอะไรสักอย่าง มันยังจะเอาปิงนู่นมาเลี้ยงน่ะ มันถามว่าปิงเลี้ยงอย่างไรแม่ยาย โอ้โห กูเอ้ย ปิงข้าพเจ้ากลัวมาก จักกระดือยจ้ะพี่น้อง มันจักกระดือย แต่หลานอีฉันจะเอามาเลี้ยงจ้ะ มันจักกระดือยนะจ๊ะ ปูผัดพริกเผาจ้า ยั่วๆ จ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะทุกคน สวัสดีจ้า